สวัสดีค่ะ พบกับรายการข่าวการศึกษาประจำวันจันทร์ที่ 25 เมษายน 2565 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ คณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉิน และความปลอดภัยทางถนนวุฒิสภา ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุน การสร้างเสริมสุขภาพและภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมรณรงค์หยุดสูญเสีย หยุดรถ ให้คนข้ามทางม้าลายค่ะ #ความดีที่คุณทำได้ครั้งที่3คณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนนวุฒิสภา สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.สำนักงานเขตราชเทวี สภากาชาดไทยและภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมรณรงค์หยุดสูญเสีย หยุดรถ ให้คนข้ามทางม้าลาย #ความดีที่คุณทำได้ครั้งที่3 พร้อมแจกสื่อประชาสัมพันธ์ค่ะ สร้างจิตสำนึกผู้ขับขี่ ให้หยุดรถตรงทางม้าลาย ลดความเร็วในเขตชุมชน ชะลอก่อนถึงทางแยกทางข้ามค่ะ สำหรับทางด้านนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย สมาชิกวุฒิสภาและประธานคณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉิน และความปลอดภัยทางถนนวุฒิสภาได้กล่าวว่า อุบัติเหตุทางถนนเป็นเรื่องที่ป้องกันได้ เราต้องร่วมกันสร้างจิตสำนึกการใช้รถใช้ถนน ให้มีความปลอดภัยทั้งต่อตัวเองและเพื่อนร่วมทาง ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เพื่อลดการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนให้ได้ตามเป้าหมายของประเทศค่ะ จึงอยากเชิญชวนผู้ขับขี่นะคะชะลอความเร็วเมื่อเห็นทางข้ามทางม้าลาย ใช้ความเร็วที่ปลอดภัยค่ะ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อขับผ่านเขตชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน โรงพยาบาลและตลาด ทั้งนี้ค่ะได้ขับเคลื่อนความปลอดภัยทางถนนร่วมกันอย่างเป็นระบบ โดยเน้นดำเนินการ 3 เรื่องด้วยกันนะคะ คือ 1. ลดพฤติกรรมเสี่ยงและเพิ่มพฤติกรรมความปลอดภัย 2. สร้างสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อความปลอดภัยค่ะ โดยเน้นที่กลุ่มเสี่ยงและพื้นที่เสี่ยง และ 3. ข้ามถนนตรงทางข้ามทางม้าลายนะคะ หรือทางแยกที่มีสัญญาณไฟ นอกจากนี้ค่ะก็มีการเสวนารับฟังเสียงจากเหยื่อและห้องฉุกเฉิน หยุดอุบัติเหตุ หยุดสูญเสีย โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญและเหยื่อผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุค่ะ ซึ่งทุกภาคส่วนนะคะก็มีเป้าหมายร่วมกันสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนน ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนค่ะ รวมไปถึงคนเดินเท้า คนข้ามทางม้าลาย และหวังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ทั่วประเทศไทยค่ะ